รัฐธรรมนูญมาตรา 291 นี่ ไม่ได้เขียนไว้บอกว่าให้แก้เป็นรายมาตรา อันนี้นายสุรพลต้องรู้อยู่แล้วครับ รู้อยู่แล้วว่าเขาประชาชนทั้งประเทศก็เขียนก็รู้อยู่แล้วว่ารัฐธรรมนูญมาตรา 291 เขาบอกว่าให้แก้เป็นรายมาตรา รัฐสภานี้เขาก็เลยแก้รายมาตราเหมือนกันคือแก้มาตรา 291 ไอ้ที่บอกว่าไม่ให้แก้ทั้งฉบับ มันเขียนในรัฐธรรมนูญปัจจุบัน แต่เขาแก้ 291 ให้แก้ได้ทั้งฉบับเพราะฉะนั้นต่อไปเมื่อรัฐธรรมนูญนี้ผ่านมันจะแก้ทั้งฉบับก็แก้ได้มีสสรก็แก้ได้เพราะว่ารัฐสภาเขาแก้ 291 แล้ว อันนี้ก็ทำเป็นไม่เข้าใจกันไปอย่างนี้ มีการพูดกันวันนี้บอกว่าการแก้รัฐธรรมนูญแบบนี้จะผิดกฎหมาย แก้รัฐธรรมนูญเป็นการทำตามรัฐธรรมนูญ รัฐธรรมนูญเขาบอกให้แก้รัฐธรรมนูญได้เขาก็แก้รัฐธรรมนูญมันจะผิดกฎหมายไปยังไง พลเอกสมเจตพูดเมื่อวานนี้ บอกว่า ขออนุญาตดูที่เขาเขียนไว้หน่อยนะครับ พลเอกสมเจตนี่บอกว่าการแก้รัฐธรรมนูญ เป็นการล้มล้างรัฐธรรมนูญ ไม่แตกต่างจากการปฏิวัติ เพียงแต่การปฏิวัติใช้ปืนแต่การแก้รัฐธรรมนูญทั้งฉบับนี้ผิดอยู่แล้ว เมื่อวานนี้ผมไปพูด มีคนเขาสรุปบอกว่าที่สู้กันอยู่ในศาลรัฐธรรมนูญเนี่ย พวกนี้จะบอกว่า เขาถาม ฝ่ายผู้ร้องเนี่ยบอกว่าการแก้รัฐธรรมนูญกับการล้มรัฐธรรมนูญต่างกันยังไง ตัวแทนพรรคประชาธิปัตย์ตอบไปตอบมาแล้วได้ความว่าไม่ทราบ พลเอกสมเจตมาบอกว่า แก้รัฐธรรมนูญแบบนี้ก็ล้ม รัฐประหารปฏิวัติก็ล้มรัฐธรรมนูญเหมือนกันนั่นแหละ พวกนี้คือไม่สามารถแยกได้ระหว่างกงจักรกับดอกบัว ไม่สามารถแยกได้กับความชั่วกับความดี แก้รัฐธรรมนูญก็คือการแก้รัฐธรรมนูญโดยใช้กระบวนการตามรัฐธรรมนูญ เป็นกระบวนการสันติวิธีโดยรัฐสภา ทำตามกฎหมายทุกอย่างคือการแก้รัฐธรรมนูญ ส่วนการล้มรัฐธรรมนูญฉีกรัฐธรรมนูญนั้นคือการเอารถถังออกมาแล้วฉีกรัฐธรรมนูญเป็นการกระทำที่ป่าเถื่อนทั่วโลกไม่ยอมรับ แล้วเอาคนที่ร่วมรัฐประหารแบบพลเอกสมเจตเนี่ย มาเป็นผู้ร้องมาให้การเปล่าๆอยู่ในศาลรัฐธรรมนูญเที่ยวมาบอกว่าเวลาเขาจะแก้รัฐธรรมนูญโดยวิถีทางประชาธิปไตยบอกว่านี่คือการฉีกรัฐธรรมนูญเลวเหมือนการรัฐประหารไม่มีผิด พลเอกสมเจตยังบอกว่า องค์กรจะมาร่างรัฐธรรมนูญถึงแม้สิ่งที่คาด ยังไม่เกิดขึ้น แต่คาดการได้ เช่นเห็นคนเตรียมน้ำมันมาจะเผาบ้าน มันเผาแน่นอนถ้าไม่ห้ามปรามแม้ยังไม่เกิดขึ้นแต่คาดคะเนว่าจะเกิดขึ้นการแก้ไขรัฐธรรมนูญครั้งนี้เป็นภัยร้ายแรง พี่น้องครับ พลเอกสมเจตยกตัวอย่างแบบนี้นี่มันยกตัวอย่างแบบคิดเอาเองฝ่ายเดียว เหมือนนอนฝันไปแล้วละเมอขึ้นมาพูด รัฐธรรมนูญเผด็จการนี่ มันเป็นต้นเหตุ ทำให้บ้านเมืองลุกเป็นไฟอยู่ในขณะนี้ ใครมองไม่เห็นไฟขอให้นึกถึงว่ามีคนตายไปแล้วเท่าไหร่ ในไม่กี่ปีมานี้ มีไฟเผาในบ้านลุกไหม้อยู่ในบ้านเมืองนี้ กำลังต้องการคนไปดับ ประชาชนทั้งหลายรัฐสภาคณะรัฐมนตรีที่เขาแก้รัฐธรรมนูญกันเนี่ย เขาต้องการจะแก้ต้นเหตุของวิกฤตคือไอ้ตัวรัฐธรรมนูญที่มันเป็นรัฐธรรมนูญที่ไม่เป็นประชาธิปไตย เขากำลังหิ้วน้ำมันกันมาจริงอยู่ แต่ไม่ใช่จะไปเผาบ้านใคร เขาเอาหิ้วน้ำมันมาจะไปเติมรถดับเพลิงเอารถดับเพลิงไปดับไฟไอ้พลเอกสมเจตมันบิดเบือน เรื่องแก้ทั้งฉบับเนี่ยพี่น้องครับ ยังพูดกันไม่จบ บอกว่าแก้ทั้งฉบับไม่ได้ นี่จะเป็นประเด็นใหญ่ ประเด็นใหญ่ประเด็นหนึ่งที่ศาลรัฐธรรมนูญตั้งไว้ หนึ่งคือรับคำร้องโดยตรงได้ไหมผมอธิบายไปแล้ว นักวิชาการในประเทศนี้ที่ออกมาแสดงความเห็น95%ขึ้นไป เห็นตรงกันหมดว่าศาลรัฐธรรมนูญรับไม่ได้ อัยการก็เขียนไว้ชัดเจนในคำอธิบายยาวมากเป็นระบบมากลงหนังสือพิมพ์ไปเมื่อ2 วันก่อน เขาก็บอกว่าเป็นหน้าที่เขารับเรื่องเสร็จแล้วเขาต้องส่งให้ศาลรัฐธรรมนูญแต่เขาเห็นว่าไม่มีมูลเลยที่จะไปดำเนินการเรื่องนี้ต่อเขาเลยบอกว่ายกคำร้องคือไม่ดำเนินการต่อไปศาลรัฐธรรมนูญก็ยังตะแบงต่อไป ทีนี้มาพอมาถึง การจะแก้ทั้งฉบับ ผมก็อธิบายไปแล้วว่า291บอกให้เขียนแก้เป็นรายมาตรา ก็วันนี้เขาจะแก้291เหมือนที่เคยทำในอดีต ทำมาแล้ว ทำได้ รัฐธรรมนูญฉบับนี้ไม่มีเขียนไว้ที่ไหนว่าห้ามแก้มาตรา291เพราะฉะนั้นเมื่อแก้291ให้แก้ทั้งฉบับได้ก็ต้องแก้ได้ แต่ว่ารัฐบาลกับรัฐสภาเขาก็ยังไม่ได้แก้ทั้งฉบับนะครับ ยังมีบอกว่าหมวดนั้นหมวดนี้โดยเฉพาะหมวดที่เกี่ยวกับพระมหากษัตริย์ เกี่ยวกับรูปแบบของรัฐ เขาก็เขียนไว้ว่าห้ามแก้ความจริงก็คือไม่ได้แก้ทั้งฉบับ แต่ถามว่ามีสสรได้ไหม แก้ทั้งฉบับทำได้ไหม ถามใครดี นักวิชาการทั่วประเทศพูด ก็คล้ายกันอีกบอกว่าทำได้ แต่เอาละมีคนอยู่สองคนได้พูดไว้น่าฟังมาก คนที่หนึ่ง คือนายจรัญ ภักดีธนากุล อันนี้ไปดีเบตก่อนลงประชามติพร้อมกับผม ผมนั่งฟังอยู่เลย แต่ว่าจำข้อความละเอียดไม่ได้ต้องไปจดมาใหม่เขาออกเผยแพร่ไปทั่วโลกนะครับเวลาเนี้ยคำพูดนายจรัญตอนนี้ เขาบอกว่าต้องยอมรับครับพี่น้อง รัฐธรรมนูญฉบับนี้ที่มาไม่สวยงาม จำเป็นแต่จำเป็นที่สุด จำเป็นที่สุดเพราะว่าจะได้ เอากลับคืนมาแห่งอำนาจของประชาชน ถ้าผ่านรัฐธรรมนูญฉบับนี้แล้วจะยุติ ระบบปฏิวัติรัฐประหารทันทีคมช.สิ้นสุดสิ้นสภาพทันที นี่คือยอมรับว่าไอ้ระบบที่ทำรัฐธรรมนูญฉบับนี้กันมาเป็นระบบปฏิวัติรัฐประหารนะเนี่ย แต่บอกว่าต้องให้มีรัฐธรรมนูญฉบับนี้จะได้ยุติระบบพวกนี้ แล้วบอกต่อไปว่า รัฐธรรมนูญฉบับนี้ มีข้อบกพร่องหลายจุดยอมรับ แต่ไม่เป็นไรครับ แก้ไขได้ แก้ง่ายนิดเดียว แก้มาตราเดียวคือมาตรา291แก้ไขแล้วอยากให้ทำแบบรัฐธรรมนูญปี 2540 เสนอมาตราเดียวและกระบวนการตั้งสสรจัดทำรัฐธรรมนูญของประชาชนก็จะเกิดขึ้นใหม่ จรัญ ภักดีธนากุล คนที่สองพูดไว้ ข้อความคนนี้สำคัญ พูดไว้นะครับ รัฐธรรมนูญฉบับ นี้เนี่ย เขียนใหม่ดีกว่า ยกร่างใหม่ เลย ก็เอาแต่อย่ามายกแบบ สวมเลยอย่าเอายกเอาปี 2540 มาสวมเลย ตั้งสสรดีที่สุด ต้องแก้อยู่แล้ว ต้องแก้291ก่อนสสรนั้นต้องตั้งอยู่แล้ว ข้อความทั้งหมดที่ผมอ่านมานี้เป็นคำพูดของนายวสันต์สร้อยพิสุทธิ์เป็นคนพูดไว้ แล้วรับคำร้องไปได้ยังไง รับคำร้องไปได้ยังไง รับคำร้องแล้วแถมยังมาพูดให้สัมภาษณ์ตอนหลังนี่อีกพูดกับสื่อมวลชนอีก พูดในทางเดียวกับผู้ร้องหมดเลยเหมือนเป็นคนละคนกันเลยนายวสันต์ตอนที่เป็นตุลาการตอนยังไม่เป็นประธานพูดเอาไว้เรื่องสสรกับตอนเป็นประธานตอนรับคำร้องแล้วเป็นคนละคน พวกนี้ไม่ใช่ไม่คงเส้นคงวานะครับ ไอ้พวกนี้ถึงขั้นกลับไปกลับมา วันหนึ่งอยากจะพูดให้รัฐธรรมนูญผ่าน ก็พูดแบบหนึ่ง เอาละครับตั้งสสรกันเลยในอนาคต วันนี้ต้องการปกป้องรัฐธรรมนูญฉบับนี้พูดอีกอย่างหนึ่งตั้งสสรไม่ได้แล้วแก้ทั้งฉบับไม่ได้แล้วมันเหมือนกับคนละคนกันเลย คนที่พูดแบบนี้คือนายจรัญเนี่ย เนื่องจากว่าตัวเองมีปัญหาหลายเรื่อง ก็เลยได้ ถอนตัวออกจากการเป็น ตุลาการที่จะพิจารณาเรื่องนี้ เขาบอกว่าคนก็แหมบอกว่าแหมมีสปิริตดี ผมมานึกดูแล้ว เขาบอกเหตุผลว่า เคยพูดไว้ว่าให้มีสสรได้ แก้ทั้งฉบับได้ ถ้ามา ตัดสินร่วมตัดสิน ก็ต้องตัดสินตามที่เคยพูดไว้ เลยขอถอนตัว แสดงว่าไม่ต้องการพูดแบบเดิมเพราะถ้าพูดแบบเดิมแล้วการแก้รัฐธรรมนูญจะเดินหน้าต่อไปที่ถอนตัวคือไม่อยากให้แก้รัฐธรรมนูญ ส่วนนาย วสันต์ วันนี้นี่ มีคนเขาเรียกร้องกว่าจะไปถึงนายวสันต์นะครับ มีคนเขาเรียกร้องว่านายสุพจน์ไข่มุก นายนุรักษ์มาประณีต เคยเป็นผู้ร่วมร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้ เขาบอกว่าแบบนี้พวกคุณก็คล้ายจะคุณจรัญนี่แหละ พวกคุณก็ต้องรักษารัฐธรรมนูญฉบับนี้สิเพราะว่าคุณเป็นคนร่างมา แล้วจึงกำเนิดพวกคุณขึ้นมา คุณก็ดำรงอยู่ได้ เกิดถ้าเขาแก้รัฐธรรมนูญมาแล้วเขาบอกว่า ไม่เอาศาลรัฐธรรมนูญแบบนี้แล้วพวกคุณก็ตกงาน ขัดแย้งผลประโยชน์ขึ้นมาทันทีเรียกร้องให้ถอนตัว นายสุพจน์นายนุรักษ์ ทำท่าจะขอถอนตัวเหมือนกันนะ แต่ที่ประชุมศาลรัฐธรรมนูญลงมติกันแล้วบอกว่าไม่อนุญาต สงสัยว่าอันนี้จะเป็นเสียงสำคัญ เลยไม่อนุญาต ส่วนนายวสันต์ซึ่งเคยไปพูดไว้ บอกว่า แก้291ได้มีสสรได้แก้ทั้งฉบับได้ ถ้ามาตัดสินก็ต้องให้การแบบเดิมถ้าต้องใช้ความเห็นแบบเดิม ก็บอกจะขอถอนตัวเหมือนกัน ที่ประชุมศาลรัฐธรรมนูญนี่เขามาแจ้งตอนบ่ายบอกว่า ไม่อนุญาตให้นายวสันต์ถอนตัวเหมือนกัน ตกลงคนที่ควรถอนตัวอีก3คนไม่ได้ถอนตัว นายวสันต์นี่ เหตุที่ควรถอนตัวมันมีมากกว่านี้ มีมากกว่านี้ตรงที่ตัวเองเป็นประธานศาลรัฐธรรมนูญไปให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนไปทั่วประเทศ ถึง2 ครั้ง ให้ความเห็นไปในทางเดียวกับผู้ร้องทั้งนั้นเลยเท่ากับเป็นการชี้นำตุลาการทั้งคณะเพราะตัวเองเป็นประธาน